ปีเนี้ยเป็นปีของมหาเทพ
ค่ะ
มหาเทพเนี่ยจะมีพระศิวะ
ค่ะ
พระนารายณ์พระพรหม
ค่ะ
แล้วก็จะมีท่านยม
ค่ะ
เราเรียกเลยว่าเป็นจตุคาม
ค่ะ
เลยก็ได้ เรียกทั้ง4เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีเมตตาให้คนรัก แล้วก็เรื่องของการเงิน เรื่องของความรักทั่วไป แนะนำไปไหว้พระตรีมูรติ
อืม
หรือไหว้แยกทั้ง4เทพนี้ก็ได้
ค่ะ
นะคะไหว้ท่านยมเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องบารมีนะคะพระศิวะขอเรื่องงานเรื่องความรักความเมตตา
ค่ะ ค่ะ
พระพรหมขอเรื่องโชคลาภนะคะแล้วก็เรื่องของงานใครที่อยากเปลี่ยนงานอยากเริ่มงานใหม่อยากติดต่อกับต่างชาติไปขอพระพรหม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพระนารายณ์ขอเรื่องความรัก
โอ้ยความรัก
เน้นๆเลย จ้ะ
ใครที่
ยังไม่ค่อยเคยลองขอความรักจากพระนารายณ์นะ
หนูก็ยังไม่เคยค่ะ
ต้องลอง